แบบนี้ก็ได้เหรอ โจอี้ภูวศิษฐ์ถูกมือดีปาเงินใส่หน้าขณะกำลังแสดง เมื่อคืนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่โจอี้ภูวศิษฐ์ศิลปินคนดังเจ้าของเพลงฮิตณหน้าทองขณะกำลังขึ้นแสดงสดที่ร้านณเสือป่าสัตหีบจังหวัดชลบุรีในขณะที่หนุ่มโจอี้กำลังร้องเพลงฮิตณหน้าทองได้มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเมื่อมีคนดูได้ปาเงินขึ้นมาใส่เต็มหน้าหนุ่มโจอี้ก่อนที่คลิปจะถูกตัดไปโดยผู้โพสต์ได้ระบุข้อความว่าสงสารนักร้องเลยปาเงินใส่หน้าเขาได้ไงทำแบบนี้แย่มากมารยาทควรพกมาร้านเหล้าด้วยงานนี้บรรดาแฟนเพลงของโจอี้ที่เห็นคลิปดังกล่าวถึงกับหัวเสียแล้ววิพากษ์วิจารณ์ถึงคนที่ทำในครั้งนี้หลายๆคนมองว่าการให้เงินรางวัลศิลปินที่กำลังร้องเพลงนั้นมีหลายวิธีแต่การกระทำเช่นนี้ดูไร้มารยาทโดยล่าสุดหนุ่มโจอี้ได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวบอกว่าในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งแล้วกันนะครับอยากแค่ให้เรารักกันให้เกียรติกันในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งก็พอครับขอบคุณทุกกำลังใจผมสบายดีทั้งกายและใจหวังว่าพลังที่ผมมีจะส่งถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับบอกเลยค่ะว่าโพสต์นี้ชาวเน็ตแห่กดไลค์และคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับโจอี้เป็นจำนวนมาก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ